ไอ้ โด้เป้หน่อยนะครับโดยแจ้งข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนะครับไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
เขาแจ้งมึงไม่ได้รับไปก่อน
เดี๋ยวฟังต่อเลย และร่วมกันมีอาวุธร่วมกันมียาเสพติด ให้โทษประเภทที่หนึ่งนะครับ ดูเอานี่คือยาอะไร
ยาครับ
ยาไอซ์แล้วนี่ยาอะไร
ยาบ้า
ยาบ้า
อันนั้นน่ะ
เนี่ยดูดิ เจอปืนที่ไหน
จะบอกเลยพี่
อยู่กลางห้อง
กลางห้อง
ห้องอยู่ห้องเราด้วย แล้วถ้ามันบอกไม่ใช่ปืนมันเนี่ยจะต้องใครจะรับผิดชอบ สมมุติถ้ามันไม่บอกว่าเป็นปืนมันใครต้องรับผิดชอบรู้ไหมตอบดิ ให้ สำนึกแล้วเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเข้าใจไหม
ตอนนั้น
ใช้ดูนะ
โจครับ ดูได้พี่ ไปหล่นแล้วก็
50 กว่าครับ
ที่ฟังมาเนี่ยเขารักมึงจะตาย
ผมไม่ฟังนะ
ยาก็ติด ปล่อยก็ปล่อย ปืนก็พกเจอตำรวจก็จะสู้ นี่โดนข้อหาอะไรมาเนี่ย เรื่องอะไร
ไม่ทราบนะนี่พรบคอมครับเขา
เรื่องอะไรล่ะ
คือเขาซื้อบัญชีผมไปรับโอนเงินไปครับ
ซื้อบัญชี
คนเนี้ยคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาเป็นโอนเงินมา
ใครอ่ะคนนั้น
เป็นรุ่นน้องครับชื่อบัณฑิตให้เขาให้ปากคำเราบัณฑิตสมี
เขาซื้อบัญชีไปเท่าไหร่
5,000 บาทครับเขา
รู้นี่ว่ามีหมาย
ครับรู้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่เรื่องที่ โด้กำลังทำเนี่ยมันหนักกว่าหมายนี่นะ
ใช่รู้แล้วครับ
รู้ไหม
รู้ครับ แต่ตอนที่ทำมันไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
นี่
คิดแค่ไม่อยากติดคุก
30นะ
ครับ
วันนี้ถือว่าโชคดีนะ
ครับ
ถ้าวันหน้า ยังทำกับ ลูกน้องผมสืบนครบาลแบบนี้นะ จะหาว่าผมไม่ดีไม่ได้นะ
ครับ
พูดให้ตรงนี้เลย
ครับขอโทษ
ผมพูดเรื่องตรงๆนี้เลย